ช่องนี้เป็นช่องของเบคเรซซิ่งที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเร็ว ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีเพื่อนๆชาวไบเกอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ พบกับผมเบคเลสซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ ถุงมือผมนะครับ ใช้สองปีแล้วนะครับ ปลดประจำการครับ ก็เลยแบบ จะมาเลือกซื้อถุงมือใหม่นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ ไม่อยาก ไปที่ร้านหรือว่าแบบอยากสั่งมานะครับ แต่ ไม่รู้ไซส์มือของตัวเองนะครับ ผมก็เลยจะมาสอนทั้งวิธี วัดไซส์นะครับ โดยใช้ ไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ ที่มันจะเขียนบอกเป็นแบบ นี้ครับ ซี เอ็ม นะครับ ตรงนี้ครับ เซนติเมตรนะครับ ที่ที่มันมีบอกเซนติเมตรนะครับ โดยการวัด เราจะวัดแบบนี้นะครับ เอาตรงนี้ เริ่มวัดจากตรงนี้ แล้วก็ตรง ยาวตรงลงมานะครับ จนถึงสุดตรงนี้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ของผม วัดได้นะครับ ของผมวัดได้นะครับ วัดอย่างนี้ครับ วัดได้ เก้าเซนติเมตรนะครับ ก็ไปดูว่า เก้าเซนติเมตรมันมีไซส์ไหนบ้างหรือ ก็เผื่อๆสักนิดนะครับ ของผม ก็เก้าเซนติเมตรแล้วแต่ยี่ห้อของถุงมือนะครับ เราต้องถาม ถามเขาว่า ถุงมือมีไซส์ไหนบ้างกี่เซนกี่เซนนะครับ ต้องถามเขานะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชม ถุง วิดีโอที่ผมสอนได้เลยนะครับ
ร้านที่ผมจะสั่งซื้อนะครับ เขาส่ง ไซส์มาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะวัดแบบข้างล่างตรงนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการวัดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ของผมวัดได้ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เซนติเมตรนะครับ ก็เผื่อไว้ก็เป็น เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันก็จะตรงกับไซส์ L ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ เราตัดไปชมตอนที่แกะของมาเลยครับ ไซส์ L นะครับ
ได้มาแล้วนะครับ เป็น ไซส์ L นะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ครับ ว่าจะตรงหรือเปล่านะครับ ตามที่เราวัดกันหรือเปล่านะครับ ได้แต่ว่าได้ตรงไซส์ L จริงครับ แต่ความใหญ่ผมยังไม่รู้เลยนะครับ เราก็ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ ถุงมือนะครับ ก็จะเป็นผ้านี่ครับ ถือว่าโอเคนะครับ กับราคานี้นะครับ ก็ หนาดีนะครับ จะมีนี่ครับ เขาเรียกว่าพวก เป็นพลาสติกนะครับ เนี่ย เซฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างในนี้ เป็น ที่จับแฮนด์นะครับ อันนี้ ไซส์ L นะครับ เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ลองสวมใส่เลยครับ ก็ใส่ยากนิดนึงนะ แต่ก็พอดีมือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ การข้อมือนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ พอดีครับ สรุปว่าพอดีมือเลยนะครับ ไซส์ L นะครับ ใบรับประกันนะครับ อันนี้ผมตัดออกเลยนะครับ นี่ครับ เป็น ถุงมือใส่ขับขี่รถนะครับ ก็ถือว่าเซฟได้ เซฟได้ สำหรับผมผมว่าได้เยอะเลยแหละครับ สำหรับที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ มันจะมีถุง เอ่อ ที่อะไรเขาเรียกว่าอะไร ช่องลมเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ดีครับ แบบไม่เหลือไม่เหลือนิ้วนะครับ ไม่เกินนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Bake Racing ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ